สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ตอนนี้เราก็มาเจอขนมครกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ อยู่ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนี่
ทำไมหลายรอบแล้วเงินเนี่ย
<laughs> หน้าก็สวยอยู่เหมือนเดิมนะคะนี่ อันนี้ก็มีไก่ ต้มน้ำปลานะคะ แล้วก็มีกากหมูนะคะ อันนี้ก็มี นี่นะคะ อันนี้ก็มีน้ำพริกมีปลานึ่งนะคะ มีลาบไก่ มีน้ำพริกปลานิลนะคะ มีส้มตำแล้วก็มีของคุณยายก็เป็นหมูแดดเดียวนะคะนี่ขายนานแล้วของคุณยายนะคะ เพื่อนเขาจะพาไปซื้ออะไรยังไม่รู้นะคะนี่ กระเทียมก็หัวใหญ่นะ
สวยเนาะ
กระเทียมใหม่ใช่ไหมนั่น กระเทียมใหม่
อุตสาหกรค่ะ
อะไรล่ะ
นี่ป้าอ้อยเอามาขายสวย ขายราคาถูก
ฮะ อันนี้
สวย
อันนี้มันเด็กอันนี้ของของเด็กใช่ไหมนี่
แต่อันนี้จะเข้าตรงไหนไม่ได้เนี่ย นี่ของเด็ก
อันนี้ของเด็ก ไม่มีของผู้ใหญ่นะคะนี่นี่ อันนี้มีแต่ของเด็กหมดเลยใช่ไหม นี่ไงแต่ของผู้ใหญ่
ใส่ได้ไหมหนูใส่ไม่เป็นหนูใส่เดรส
นี่อันนี้ เนี่ยอันเนี้ย
เป็นยืด
เดี๋ยวนี้ทำอะไรจ้าเธอไปใส่จ๋า
จะต้องใส่ขาม้า ต้องใส่ขาม้า
เดี๋ยวนี้เธอไปทำอะไร ขายของเหมือนเดิม
เอว
ขายที่ไหน
ขาย ขายที่มี
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบปีที่แล้ว
สวยสวย
ปีแล้วยังสวยไอ้น้องหญิงไปไหนอ่ะ
เดินไปก่อนแล้วหนึ่ง ใช่ไหม
พี่สมร
จ้าสวัสดีค่ะเป็นไงสบายดีบ่
สวัสดีค่ะ ไปเบิ่งเจ้าบ้านลุงพล
บ่โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ เอ เอฟ ซี ตัวจริงละอ้าวมื้อนี้คือบ่ได้ขายของ
เอาเอาเอาต้องสับ
บ่มื้อนี้คือบ่ได้เฮ็ดหยังบ่มื้อนี้มาซื้อ
มื่อนี้มื่อนี้หยุด
บ่มื้อนี้หยุด
จ้า
จ้าจ้าโอเคขอบคุณหลายๆเด้อขอไปเบิ่งให้น่ะ
จะเป็นขยันเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้า ได้ทุกเจ้า เมื่อกี้ยายก็เจอ เอฟ ซี อ่ะบ่แม่น
พี่นี่อยู่ไหนอ่ะ เบิ่งเบิ่งยูทูบแมวโอ้ยสุดยอดเลยบอกสมอนเออไปพุ่นละไปอยู่กับเขาพุ่นละเนี่ย
แม่นอยู่จำปาดงพูนตอนนี้ เจ้า ตอนนี้ก็ตามเพื่อนไปนะคะ เอฟ ซี ฮะ เอาไปเปลี่ยนใส่ โอ้นั่นมองนั่นน่ะที่หมอเขาขายเขาเปิดเพลงน้ำนั่น เหมาอะไรวันนี้เหมาอะไร เนี่ยส้มนี้อร่อย
ส้มอร่อย
อันนี้โลเท่าไหร่อ่ะ
โลหกสิบจ้า
ห้าสิบ มีเด้บอกข้าวกันหน่วยละยี่สิบบาทนะนี่
เอาสองโลที่รัก
เนี่ยส้มแบบนี้อร่อยนะส้มที่เขาไม่ได้ล้างเขาไม่ได้ล้างอะไรเลยเขาเก็บมาจากต้นแล้วก็คือมาเลยนะคะ ไม่ได้เคลือบไม่ได้เคลือบเงาไม่ได้เคลือบอะไรทั้งนั้นนะ
มีสองลูกเหรอ
เอาแดงแบบมีเลือดเลยไหม
โลหกสิบ
โลหกสิบ
ร้อยเอ็ด เป็นเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบกับสิบสามสิบร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะ
หมอมะพร้าวใช่ไหม เอาไปส่งเลยก็ได้เอาไปเลยเอาไปเลยยกไปเลยไอ้ปออยู่
จะมาเอาของเพิ่มอีก
ไอ้ปออยู่อยู่ ปออยู่บ้าน เพื่อนใหญ่นี่ไงแต่ ร้านตัน เลือกเลยเหรอเอาเอาแบบอ่อนนะ เอาถุงที่มันไม่แตกถุงหนึ่งนะจ๊ะ
เลือกได้เลยครับ ยังไม่แตก
ที่น้ำมันไม่ออก
อันนี้ไหม เอามา
อันนี้มันแตกไหมคะนี่
แต่มันทับกันไหน เลือกได้เลยเลือกดูได้เลย สวัสดีครับ การแก่หกสิบครับการอ่อนร้อยเดียวเลือกได้เลย
เอาถุงอ่อนไปไหม เอาวางไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกุ้งนะคะ กระทงละร้อยนะคะ แล้วก็มีหอยนางรมด้วย มีหอยนางรม อันนี้เท่าไหร่
อันละห้าสิบ
อันละห้าสิบ นี่นะคะ กุ้ง น่ากินมาก
เหลือเหลือวันไว้หรือเปล่า
เอาแค่สองกล่องใช่ไหมเอาสอง
กินหมดก่อนค่อยมาใหม่แค่หอยนางรมแกะสดๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยน่ากิน
อ้าวป่าไม่ได้เอาผ้ามาไอ้ในกล่องมีผ้าไหม
ต้องไปล้างใหม่อีกใช่ไหม
ชุดละร้อยเหรอคะ
ครับผมทางนี้ร้อยทางนี้ละห้าสิบ
ชุดละร้อยชุดละร้อยอ่ะ ไปชุดนึง
ผักผักมีแค่นี้เหรอคะ
เลิกเลยเลิก ไปเลย
เราไปซื้อผักเพิ่มเหรอ
ไม่มีเลยพี่เพิ่งโดนไปเมื่อกี้
ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาจ่ายมา ได้แล้ว โอ้
เอาไปแยกถุง
อันนี้
เป็นเท่าไหร่คะ
เขาสั่งเด็กเลย
ตอนนี้ก็ได้ของกินเยอะแยะได้ปู ได้ปูหลายกิโลเลยนะคะสี่นะคะ นี่นี่เนี่ยยี่สิบบาท
ยูทูบเบอร์ อันนี้ไม่อย่างนะ
อันนั้นหัวหมูเนี่ยสามถุงสุดท้ายแล้วก็แหนมก็เหลือแค่ห้าถุงสุดท้ายสี่สิบบาททุกอย่างเลย มีแต่แกงฮังเลกับหลับเนี่ยเจ้าห้าสิบบาท ไปชิมดูน้ำจิ้มนะอร่อย สาวขี่แล้วเราทำอ่ะใส่นี่เลย
เขาใส่ถุงแล้ว
ชิมดูน้ำจิ้มเด้อแล้วเจ้าสิถามหายี่สิบห้าถุงเลยแค่นี้หรอ เอาตั้งช้อนค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขวดละยี่สิบบาท
เอาสามขวดค่ะ
เขาอิ่วสดๆเลย เปิดฝาอ๋อเอา
ก็สามขวดไงก็หกสิบ
สามขวดห้าสิบ
ใช่สามขวดห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
เราเดินต่อนะคะ เอฟ ซี โอ้ยเดินอะไรโอ้ฟักทองนะคะ อันนั้นพริกขี้หนูบอก
มะเขือเทศพริกขี้หนูที่บ้านมันมี
ฟักทองงามงาม
พริกขี้หนูที่บ้านมันมี พริกถุงอะไร
น่าจะถุงละยี่สิบอ่ะ นะคิดว่านะ
รู้แล้วเขายำเขาทำอะไร ยำปู ตัวละตัวละสิบบาท
เยอะมากเลยนะคะหิ้วไม่บาดไม่ไหวนะทั้งปูทั้งอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็ปูนะคะปูมาจากทะเลนะคะนี่ จะทำให้มันสุกหรือว่าไงปูนี่นึ่งให้มันสุก นึ่งให้มันสุกนะ นี่นี่ผักหวานจะทำอะไรกิน
ส้มตำมันยังตำไม่ได้
ไม่ไม่ไม่อ่าผักหวานจะทำอะไรกิน
ไม่รู้แกงมั้ง
แกงแกะทำไมเร็วมันยังยังเพิ่งแกะ
แกจะแกงใส่อะไร
ไม่รู้อันนี้เก็บไว้ก่อน ผักเอาแต่ผักสลัดเนาะ นี่เราก็มีกุ้งเผาด้วยนะคะ กุ้งเผาด้วยนะคะ
ช่อง YouTube
ซื้อสดด้วยจะมานึ่งด้วยนะคะ เอฟ ซี ซื้อมาเยอะแยะเลยนะคะของกินวันนี้เพียบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะนี่นะคะมีหลอนตาลด้วยโอ้ยมีเยอะมากเลยวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ